สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ ดิฉันคิดว่าเราโทษชาวบ้านไม่ได้หรอกค่ะแต่เราต้องโทษไอ้คนที่พยายาม จะสร้างภาพแบบนี้ พยายามเอาไม้จ่อปากชาวบ้านเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าดิฉันพูดถึงเรื่องอะไร
ครับได้รำอีกแล้วครับมาจากมาไกลจากบ้านมะนาวดีใจไหมที่ได้มารำ ดีใจนะ
ก็มีรายได้เสริมพอได้ซื้อ
มันจะได้มีอ่า อ่า เรียกอะไรนะได้มี
ตาลุดแล้วมาก
ได้ได้จะได้มีแบบเงินซื้ออะไรเนาะ
ของเรียนมาป่ะนี่
ค่ะ
ก็ป้าก็ให้มาลำเนาะ
ฝน
ให้มาลำทุกวันอังคาร
แปด
ค่ะ
ดีใจไหมดีใจไหมที่มาลำ
ดีใจ
ดีใจเนาะ
มีแต่ทั่วนะเยอะเลย
เว้นเว้นเว้นอังคารค่ะ
ฮะ
เว้นอังคาร
ก่อนนะมันไม่ได้
เว้นอังคาร
เลย ไม่เป็นไรเรา ลืมเลย
นี่ครับแม่จากบ้านมะนาวนะครับมาลำนะทีก็ดีใจนะครับนี่
ผู้เอ็ดเผื่อเผื่อมันเอออุ้มเดี๋ยวนี้
คนเต็มร้านเลยครับคนเต็มบ้านป้าแตนเลยนะครับนี่ไม่รำทุกอังคารผัดเหรอ
ผัดกันค่ะ
อังคารเว้นอังคาร
จ้า
ดีดีใจไหมที่ได้รำ
ดีใจค่ะพอได้เงินซื้อขนมพอได้เงินซื้อนมให้หลานจ้า
ดีใจนะ ซื้อขนม พอซื้อนมซื้อขนมให้หลานนะ
จ้าซื้อกับข้าวก็พอ
ซื้อข้าวพอนะ <laughs> นี่ครับนะครับเมียน้าแต่นะก็มาด้วยนะครับเตีย
<laughs> ลำทุกอาคารยิ่งดีแล้ว
อืมแต่ลูกค้าก็ดีนะ อืมแต่มันไม่ลำนะ
ผัดกันมันหลายคนนะ
มันหลายคนมันเยอะ
ทีละเก้าดิ
ฮะ
เพิ่นเอาทีละเก้า
ทีละเก้านะทีละเก้าคน
มันจะคนค่ะ ผักสี่อยู่ได้มันนี่นะ
ไม่แน่อาจจะให้ป้าเพิ่มก็ได้เรารอดูก่อน
เพิ่มเพิ่มไปหมดเลยสิบสามคนเอง
อืม
โอ้ยคน
ใครนะ
ยอด
ใครอยากมานะ
มือเพื่อน
มะนาวขอมาโอ้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน
เรื่องพักวันนี้นะ
มาเทศนั้น
กี่คนกี่คนพักวันนี้นะ
ฮะ
แม่เตแม่เตมาเลย
นี่มานี่ประยุ
ตอนนั้นนะ
เยโซ
อืม
ตอนนั้นละ
เพื่อเพื่อ นางย้อม นางหน่อยแม่หน่อยนะอันโอ
อืม ไม่น้อย
แตงโม
แตงโมนะพักสี่
อืมสี่คน
อยากได้อยู่ค่ะ
อืม
วันละ อังคารทุกอังคารเนาะครบอังคาร
เอากับ บรรณาได้
มีอยากได้แบบแบบทุกอังคารทุกอังคารไม่ต้องจุสักคนนะนะไม่ต้องไม่ต้องพักสักคนนะนะ
อืม อืม เพิ่มอีกสี่คนนะเดี๋ยวแจ้งป้าให้ แจ้งป้าให้ว่าให้ให้เอาไปสิบสามคนไปเลยประจำไปเลย
อ่ะเป็น แบบทุกอังคารทุกอังคารเลยนะคะ
ทุกอังคารทุกอังคารไปเลยเออจะผมแจ้งป้าให้ เอาแล้วแล้วแม่ที่อยู่บ้านมะนาวคนไม่อยู่ได้ไปข่าววงแล้ว
เก็บภาระ
ภภาระเยอะเหรอ
ต้องมีอะไร
มีมี
ไปหาเงิน
เออเออพูดมากอย่าพูดมากเลยแกภาระก็เยอะแกต้องไปทำงานเหรอ
อย่าพูดมากนะคะพี่ถ้าไม่ดีก็ตัดออกนะคะ
อ่าครับ
เดี๋ยว
ยี่สิบสี่ครับ
ขอขอเพื่อนมามึงนะ
ค่ะก็เป็นเรื่องเราอาจจะพูดว่าเรื่องเดิมๆก็ได้แต่เป็นเรื่องเดิมๆที่คนเดิมๆเอามาทำซ้ำวนเวียนกันไปอย่างที่ที่ฉันบอกว่า งวดก่อนอังคารก่อนเนี่ยมี คนจากบ้านมะนาวมีนางรำจากบ้านมะนาวมา ดิฉันก็เดาว่าเดี๋ยวต้องมีการพูดถึงแม่ของอนามัย และก็เป็นจริงค่ะ มีคลิปที่บอกว่าอุ้ยมีแม่จากบ้านมะนาวมารำ แล้ววันสองวันถัดมาอีเถิกก็พูดว่า ทำไมไม่ดูแลแม่บ้าง รู้ไหมว่าแม่อยากจะมาอยู่จำปาดงอย่างนู้นนี่คือมีการเล่าถึงว่าแม่อนามัยเนี่ยอยู่ลำบากอนามัยไม่ดูแล ลูกสะใภ้ไม่ดูแลอย่างนู้นอย่างนี้จนกระทั่งต้องอยากมาลำอยากมาอยู่จำปาดง ค่ะและพอพูดแล้วเป็นคอนเทนต์เอาไปสานต่อกันได้งวดนี้ก็เอาอีกค่ะ นี่เป็นการสร้างภาพว่าอีถึกเนี่ยเป็นแม่พระที่แสนดีให้เงินชาวบ้าน ช่วยชาวบ้านให้มีรายได้ พอมีนางรำมาทีไร ไอ้ขาหมูเนี่ยก็จะเอาไมค์ไปจ่อไปถาม ดีใจไหมที่ได้มารำดีใจไหมที่ได้มารำและพวกชาวบ้านพวกนี้ก็ต้องตอบว่าดีใจมากอย่างน้อยก็พอได้ค่ากับข้าวเหมือนกับว่า ถ้าไม่มีงานรำจะอดตายหากันทั้งหมู่บ้าน แต่ก่อนตอนยังไม่มีจิตหงุดหงูไม่มีไอลานพระพรหมตรงเนี้ยอยู่กันยังไงคะชาวบ้าน ทำไมตอนนี้เห็นแก่สินจ้างเล็กๆน้อยๆ ต้องมาพูดอะไรแบบนี้ ไม่รู้สึกไม่สังเกตเหรอคะว่าไอ้การรำมันเกิดขึ้นตอนไหนตอนช่วงท้ายๆค่ะ เขาทิ้งร้างไปเป็นปีแล้วก็ปล่อยตรงนั้นร้างไว้ไม่เคยคิดจะบวงสรวงบูชาอะไร แต่ทำไมอยู่ไม่อยู่ ต้องควักเงินมาให้จ้างรำกัน ไปบนบานไปอะไรไว้ยังไงหรือเปล่า ช่วงปลายปลายของคดีเริ่มมีการให้นางรำมารำทุกอาทิตย์ทุกวันอังคาร เหมือนกับเป็นการสร้างเป็นการสะสมบุญบารมีจะให้ชนะคดีอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวรำอยู่ได้ไม่นานหรอกค่ะอีตอนช่วงที่ให้รำเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องการพยานชาวบ้านเยอะด้วยต้องการซื้อใจพยานชาวบ้าน มาลำกันใหญ่โอ้โหและไอ้พวกที่มาลำก็เป็นพวกที่ มีความเกี่ยวข้องไม่ทางใดก็ทางหนึ่งกับคดี อย่างยายแม่จากบ้านมะนาวที่ไปยืนห่างๆทำหน้าเจียมเจียมแล้วพอจะมีการให้พูดถึง แม่ของอนามัยก็ทำทำมือทำไม้อย่างนี้แต่ลับหลังเดี๋ยวก็บอกกันค่ะเดี๋ยวรับเงินสัก แบงค์ร้อยสักสองแบงค์สองใบเดี๋ยวก็จะเล่าหมดเล่านู่นเล่านี่และอ้วนก็จะเอามาด่าว่าสาวิตรีอนามัยไม่ดูแลพ่อแม่เขา เขา มีชีวิตของเขาไปทำไมดึงเขาเข้ามายุ่งด้วยตามเขาเข้าไปยุ่งด้วยอยู่ตลอดเวลา ผู้หญิงคนนี้ไอ้คนที่ยืนอยู่ในตอนต้นคลิปนี่ก็ ดิฉันว่าสันดานเสียใช้ไม่ได้ค่ะ เอาเพื่อนมาขาย คนนี้ดูเหมือนจะเป็นแม่ของหนึ่งในแอดมิน เอ่อที่อยู่ในบริษัทนั้นนั่นแหละ แล้วก็เป็นตัวเชื่อมโยงพาแม่ของอนามัยมา ตอนนั้นให้ฮือฮาให้โดนด่าให้เป็นเรื่อง ตอนนี้ก็เป็นคนคาบข่าวมาบอกอย่างนู้นบอกอย่างนี้เล่าอย่างนู้นเล่าอย่างนี้ เพราะความหิวกระหายเงิน คดีนี้เนี่ยมันกลายเป็นคดีที่ เห็นความ เห็นความโลภความอยากได้ของเล็กๆน้อยๆของคนแต่ละคนแต่ที่ฉันไม่โทษชาวบ้าน ไอ้คนที่เอาไปโปรยเอาไปหว่านนั่นแหละ เป็นคนผิด พยายามจะไปให้เขายกยอปอปั้นอย่างนู้นอย่างนี้ นี่ดีใจไหม ป้ามีเมตตาป้าอย่างนู้นป้าป้าให้รำ ทุกอย่างที่เขาให้ทำมันมีผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละค่ะเหมือนกับที่ให้ยายแตงโมมารำ ให้สวนยาง หลานชายยายน้อมเป็นคนไปกรีดเพราะอะไร ตอนนี้ดิฉันว่า เขาไปดูดวงไปดูอะไรมาแล้วต้องเร่งทำบุญต้องเร่งบวงสรวง เป็นการแก้กรรมเป็นการแก้อะไรของพวกเขาเนี่ยแหละ คดีในศาลมันแก้ด้วยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ มันแก้ได้แค่ข้อเท็จจริงค่ะแต่มันก็ทำให้เราเห็นสันดานของสองผัวเมียความรู้สึกนึกคิดของเขาและก็คนรอบข้างพวกเขา จะมีคนอยู่สี่คนที่จะต้อง ได้รำอังคารเว้นอังคาร แต่จะมีบางคนที่ทำงานอยู่ในนั้นเป็นแอดมินอยู่แล้วได้รำทุกอังคารคนที่เป็นแอดมินมีเงินเดือนอยู่แล้วไม่ควรจะได้มารำจริงไหมคะ จริงไหม ก็ตามที่บอกเอาไว้ว่าเอาแต่ชาวบ้าน แอดมินตัวเองได้เงินเดือนอยู่แล้วจะมารับเงินค่ารำทำไมล่ะคุณจะให้ชาวบ้านได้รำสิถ้าว่ากันไปตามที่พูดนะคะ แต่เนี่ยแหละ เห็นแล้วอเนจอนาถ แค่อยากจะได้เงิน ค่ากับข้าวเล็กๆน้อยๆมาลำมายกยอเขาทั้งที่ ในใจลึกๆก็ไม่ได้ชื่นชมอะไรเลย แต่เงิน เราชื่นชมกันอยู่